ทำนายดวงชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษประจำเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ใช้ดูได้ทั้งราศีเมษกับลัคนาเมษ ท่านใดที่อยากดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปค่ะ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ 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 คุณมีศัตรูเยอะนะเนี่ย เรื่องเงินเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาเลย โหตีไข่แตก ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจการงานการเงิน บอกได้เลยว่าตีไข่แตก คุณเป็นคนที่รสนิยมดีมากเลยนะ เนี่ย อันนี้คือจะได้เงินจากพวกเนี่ย ความสวยความงาม คุณ คุณจะได้เงินจากธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามอ่ะ เช่น อ่า ขายเสื้อผ้า ขายเครื่องสำอาง เป็นเจ้าของสปา เป็นเจ้าของร้านนวด เป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงาม จะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับ เงินที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ขายเสื้อผ้า ขายเครื่องประดับ ขายเครื่องสำอาง ได้เงินดีมาก เป็นเจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของร้านอาหาร แล้วก็เป็นร้านใหญ่นะ ไม่ใช่ร้านเล็ก เจ้าของบริษัท เจ้าของร้านอาหาร เจ้าของภัตตาคาร เจ้าของโรงแรม ธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เป็นเจ้าของตลาด เป็นเจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของโรงแรม เป็นเจ้าของบริษัท ครอบครองทรัพย์สมบัติมหาศาล มีคนอิจฉาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด คุณมีสิทธิ์จะโดนทำของนะ แล้วก็มีเจ้ากรรมนายเวรตามด้วย ท่านที่เคยทำแท้งมาก่อนหรือให้เงินเพื่อนยืมไปทำแท้งเนี่ย มันจะมีวิญญาณตามอ่ะให้คุณอ่ะทำบุญให้ผีเด็กทำแท้งด้วย มีเกณฑ์โดนทำเสน่ห์ มีเกณฑ์โดนทำของ มีมีผีตาม เป็นดวงวิญญาณนักรบโบราณ แบบเมื่อชาติที่แล้วคุณอาจจะเป็นนักรบพระเจ้าตาก แล้วก็มีผีตามอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าคือเอ๋มองโดยโดยรวมนะเอ๋ถือว่าการเงินคุณดี เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นช่างมัน ยิ่งสูง ยิ่งหนาว ยิ่งเก่ง ยิ่งมีคนอิจฉาริษยามากมาย แต่คุณน่ะเป็นสายมูเตลูอ่ะ จนคนเขารู้แล้วนะ บางคนเขาไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เขารู้แล้ว เหมือนกับว่า เดือนพฤษภาเนี่ย คุณจะเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกรูปแบบเลย จะเป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ยมีความสนใจทางด้าน โบราณคดี ประวัติศาสตร์ มนุษย์ต่างดาว เอเลี่ยน คุณสนใจเรื่องประหลาดประหลาดในโลกอะ สนใจเรื่องมนุษย์ต่างดาว สนใจเรื่องผี สนใจเรื่องไสยศาสตร์ สนใจเรื่องลี้ลับ เดือนพฤษภาคมเนี่ยจะได้เครื่องรางของขลังดีๆมาบูชา มีเกณฑ์จะได้เจอหมอดูร่างทรงเก่งๆ คุณจะเข้าทางทางแบบพวกลี้ลับอะ เหมือนเดือนพฤษภาเนี่ยคุณจะเข้าทางลี้ลับเต็มที่เลย มีเกณฑ์จะโดนไสยศาสตร์นะ อาจจะโดนทำเสน่ห์ก็ได้ แต่คุณอะมีมีคุณมีคู่แข่งในสายงาน มีศัตรูในสายงานนะ คุณมีคู่แข่งในสายงาน คุณมีศัตรูในสายงาน คุณมีปัญหาอะไรเนี่ยเข้ามาเยอะ ในด้านความรักก็หวานอมขมกลืน ในบางท่านน่ะอาจจะได้คืนดีกับแฟนเก่านะ ในบางท่านน่ะอาจจะได้คืนดีกับแฟนเก่า ในบางท่านอาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ แต่ดูจากไพ่ชุดนี้เอ๋กำลังมองอยู่ว่ามันจะมีคนที่ฐานะจนกว่าคุณน่ะทำเสน่ห์ใส่คุณ คนที่ คนที่อันนี้คือคนจนอะคนที่จนกว่าคุณอะ คนที่จนกว่าคุณอะทำเสน่ห์ เนี่ยมีศัตรูแล้วก็มีคนจ้องเล่นงาน อาจจะมีคดีความหรือ เดือดร้อนเพราะเพศตรงข้ามได้ เสน่ห์ เสน่ห์เป็นพิษ ความมีเสน่ห์ของคุณมันเป็นพิษนั่นเอง ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาเรียกว่า คนที่ฐานะยากจนกว่าคุณ คนที่ฐานะยากจนกว่าคุณอาจจะเป็นชาวไร่ชาวสวนกรรมกร คนที่ทำงานหาเช้ากินค่ำอะไรแบบเนี้ย มารักมาชอบคุณ คุณจะหาเงินได้เยอะก็จริงนะในช่วงเดือนพฤษภาแต่ว่าคุณอะเหนื่อยเหลือเกินในหัวสมองอะมีแต่เรื่องให้ประสาทแดกอะเหมือนกับว่า เงินน่ะมันได้แต่มันมีความไม่สบายใจอะเหมือนกับว่า ศัตรูมันล้อมหน้าล้อมหลังไปหมดเลยอะคนที่จ้องจะเล่นงาน คนที่เล่นแน่นอน เนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรแบบเนี้ยได้ได้เลยแหละ คุณมีศัตรูในสายงานนะเยอะ แม้แต่เพื่อนคุณก็เป็นศัตรู เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรู้สึกของคุณน่ะมันก็เลยอยู่ในสภาวะ เซ็ง เซ็งแล้วก็ ไม่ไม่มีเหตุผลที่ว่าคุณ จะ อารมณ์ดีถึงคุณจะมีเงินแต่เหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยมีความสุขอะ มีเงินแต่ว่าไม่ค่อยมีความสุข แล้วก็คุณอาจจะ ป่วยเป็นโรคไอ้นี่ได้นะเบาหวานโรคอ้วนโรคเบาหวาน โรคพิษสุราเรื้อรัง คนที่เป็นศัตรูกับคุณเนี่ยก็คือคนที่อิจฉาในความร่ำรวยของคุณนั่นเองแต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนพฤษภาเนี่ย แน่นอนเลยว่ามันจะมีคนมาสารภาพรักกับคุณ คนที่ทำงานทางด้าน ค้าขาย งานบริการงานค้าขายร้านอาหารขายเสื้อผ้าเครื่องสำอางเครื่องประดับ ขายเครื่องประดับ ขาย ขายขายเพชรจริงขายเพชรปลอม จะได้เงินมากช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยท่านจะหาเงินได้ง่าย เพศตรงข้ามจะให้ความช่วยเหลือทำให้มีเงินเข้าออกไม่ขัดสน ประกอบกับว่ามีคนมาสารภาพรักมีคนมาแอบรักแอบชอบเป็นช่วงที่เสน่ห์แรงมาก การเงินถือว่าดี ได้เงินจากเพศตรงข้าม แต่คุณจะเดือดร้อนเพราะผู้หญิงที่ฐานะจนกว่า ผู้ชายที่ฐานะจนกว่า เนี่ย ผู้หญิงที่ฐานะจน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบเนี่ยหนึ่งสองเนี่ย คือเหมือนเขาจ้องจะเล่นคุณอะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนที่แบบอาจจะเกี่ยวกับคดีก็ได้ แต่ว่าคือเอ๋ยังมองว่าถึงคุณจะมีคู่แข่งในสายงานน่ะ แต่ก็ เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้อยู่ดี การงานมีอุปสรรค มีคู่แข่ง มีคู่แข่ง บางครั้งคุณก็ อาจจะมีปัญหาทางด้านคดีความโดยไม่ได้ตั้งใจ ให้แก้เคล็ดโดยการปลูกต้นไม้ถวายวัด ไปไหว้พระราหู จะช่วยให้เรื่องที่มัน หนักเนี่ยเบาขึ้น สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ